<laughs> เสียบไพ่ไว้เลย เปลี่ยนโรงแรมอีกแล้วนะคะ ก็เป็นที่ Jasmine Resort นะคะ โรงแรมนี้ก็ค่อนข้างราคาแพงหน่อยค่ะ บรรยากาศก็ดี ห้องน้ำก็เป็นส่วนตัวใหญ่มากๆเลย อันนี้เปิดประตูออกมาก็จะเห็นบริเวณชายหาดเลยค่ะ สวยมากๆเลย นี่ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เปลี่ยนโรงแรมอีกแล้วนะคะ ก็เป็นที่ Jasmine Resort นะคะ โรงแรมนี้ก็ค่อนข้างราคาแพงหน่อยค่ะ บรรยากาศก็ดี ห้องน้ำก็เป็นส่วนตัวใหญ่มากๆเลย อันนี้ก็โฟยเคนะคะ <laughs> ดูนะคะ อ่างน้ำ โอ้โห ใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ นี่คือห้องน้ำนะคะ อลังการมาก บรรยากาศภายในห้องน้ำสวยมากเลย โรงแรมนี้จะแพงหน่อยค่ะ โรงแรมที่พวก Sasi ย้ายออกนี่นะคะ ห้องน้ำเขาสกปรกมากเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ห้องน้ำก็จะประมาณนี้ มีที่อาบน้ำ มีที่แช่น้ำด้วย อันนี้นะคะก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า โฟยเค
Aufmachen.
ยะ นี่เลยค่ะ ตู้เสื้อผ้าก็จะมีชุดลำลองให้ใส่ด้วยนะคะ แล้วก็มีถุงมีกระเป๋าเวลาไปชายหาดนะคะ อันนี้ก็เป็นรองเท้า มีเซฟ มีอะไรให้หมดเลยค่ะ มีพัดลมให้ด้วยนะคะ ตรงโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็ตู้เย็นมีของแช่ทุกอย่างเลยค่ะ ออกนะคะ เออ บริเวณทางเข้ามา นี่ค่ะ
Ja, mal fotografieren, ne?
อืม สวยมากเลย คืนหนึ่งเกือบ สี่พัน บาทนะคะ โรงแรมนี้ อันนั้นก็วิวสวยมากๆ มีขนมขบเคี้ยวด้วย แต่ของทุกอย่างที่ในนี้ที่กินก็คือหมายถึงว่าต้องจ่ายตังค์นะคะ ก็จะมีน้ำ ก็ไม่ต้องจ่ายค่ะ อันนี้คือระเบียง ระเบียงที่อยู่ข้างนอก ก็สมกับราคานะคะ เพราะเกือบคืนหนึ่งเกือบ สี่พัน นะคะ สี่พัน บาทนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลย อันนี้เปิดประตูออกมาก็จะเห็นบริเวณชายหาดเลยค่ะ สวยมากๆเลย นี่ เป็นไงคะทุกคน เกาะสมุยนะคะ Jasmine Resort เราอยู่ที่นี่ ห้า วันนะคะ และหลังจากนั้นเราก็จะเปลี่ยนโรงแรมกันอีกนะคะ ทริปนี้นะคะ พวก Sasi ก็จะพักที่หนึ่งห้าวัน ห้าวัน แล้วก็เปลี่ยนโรงแรมไปเรื่อยๆนะคะ เพราะ เพราะว่าแฟนอยากรู้ว่าโรงแรมไหนดีก็ราคาก็ค่อนข้างจะแตกต่างกันนะคะ โรงแรมนี้ดีค่ะ คือโรงแรมสี่ดาว เกือบห้าดาวนะคะ สระน้ำก็ติดกับทะเลเลยนะคะ นี่คือบรรยากาศในห้อง ก็สมกับราคานะคะ พูดถึงอะ สมกับราคาจริง เป็นรูปช้างน้อย ช้างน้อยน่ารัก อันนี้ก็เป็น สระน้ำนะคะ ก็จะจะอยู่ติดกับทะเลเลย นี่
Ja, schwimmen tut da auch fast, fast niemand. Ne?
ฮะ
Schwimmen tut auch fast niemand.
Ja. นี่
Wie du willst, soll ich.
บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะที่เนี้ย ใช่ค่ะ ต้องรอให้เย็นกว่านี้อีกนิดนึงแล้วเราค่อย ไปนั่งหาดเก้าอี้อันนี้นะคะ ก็คือของโรงแรมหมดเลยค่ะ
Und die bedeckt und Geld wird Küche.
Ja.
Massage.
ตรงนี้ก็เป็นที่นวดนะคะ อยู่ใกล้ๆชายหาดเลย อันนี้ก็คือราคานวดจ้ะ ผ้า ผ้าปูเตียงก็อีกคนละสีนะคะ ของโรงแรมจัสมินนี่ก็คือสีเหลืองออกเขียวๆนี่นะคะ เขาจะแบ่งแยกเป็นโซนๆ สวยมากเลย โรงแรมนี้
Ich geht da runter, ne? Dass du Bescheid weißt auch.
Ja. อือฮึ เรามากินอาหารเช้ากันนะคะ อืม สวัสดีค่ะ
Gibt keine Eier?
ไอ้เหรอ อันนี้เข้าท่าเดียว <laughs> เสียบไพ่ไว้เลย ที่นี่ผลไม้เยอะนะคะ อาหารเช้า อันนี้ก็พวกอาหารร้อนนะคะ อันนี้ก็พวกสลัดค่ะ นี่คืออาหารเช้านะคะ อีกโรงแรมหนึ่ง เขาก็จัดดีเนาะ น้ำส้มเขาก็จะใส่แช่ตู้เย็นเป็นขวดๆให้เรานะ ของโฟยเคจัดน่ากินมากเลย นะ
Na?
อืม บรรยากาศ ติดทะเลเลย